คนชอบคิดว่าฝนตกฟ้าครึ้มไม่ทาครีมกันแดดได้ไหมอย่างเงี้ยไม่ได้ UVA กับ UVB มันอยู่ในทุกที่จริงๆ
ใหม่ Skinsista V-Block กันแดด กันสิว กันฝ้า กัน PM 2.5 พร้อมแบบซอง จำหน่ายที่7-Eleven
ใช้มาสักพักแล้วชอบมาก ก็คือ Skinsista นะคะ ชื่อว่า V Block ค่ะ คือตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่าย เพราะเขาจะแบบป้องกันแบคทีเรียแล้วก็มลภาวะนะ เนื้อครีมมันจะเป็นแบบ Silky Mousse คือทาแล้วมันซึมแบบไม่เหนอะหนะเลย และที่สำคัญคือทำให้ผิวแบบมันดูเนียน แล้วก็ป้องกันได้ 16 ชั่วโมง ซึ่งมันเหมาะกับคนแบบขี้เกียจแล้วก็ขี้ลืมแบบ <laughs> ซึมดีมากเห็นหน้าไหมคะ เนียนใช่ไหมคะ คือใช้เราชอบมาก และกลิ่นก็ดีด้วย มินไม่ชอบครีมกันแดดกลิ่นแบบแรงๆ แล้วเหมาะกับประเทศไทยนะ เพราะว่าระหว่างวันมันจะคุมความมันด้วยนะคะ นะ แล้วเดี๋ยวแต่งหน้านิดหน่อย
Skinsista V-Block กันแดด กันสิว กันฝ้า กัน PM 2.5